น้อมกราบ คติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะขอนำเสนอในหัวข้อ จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง เสริมดวงชะตา เสริมอำนาจบารมี เปิดทางให้ชีวิต ไม่ติดขัด ไม่อับจนหนทาง พบเจอแต่แสงสว่าง ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เคยสงสัยเวลาอ่านคำทำนายดวงแล้ว บอกว่าราศีของเราจะดี มีโชคลาภเงินทอง แต่ที่จริงแล้วไม่เห็นจะดีขึ้นเลย แบบนี้พูดง่ายๆว่าบุญมีแต่กรรมบัง หมายความว่าสิ่งดีๆนั้นกำลังจะเข้ามาหาตามตำรา แต่กรรมในปัจจุบันหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เราก่อไว้โดยไม่รู้ตัวนั้นมาบดบังไม่ให้โชค จะทำอะไรก็ติดขัดระบบการเงินฝืดเคือง ค้าขายไม่คล่องมือ จะแก้ไขอย่างไรดี วันนี้เราได้มีวิธีการเสริมดวง แก้กรรมที่เชื่อกันว่า จะช่วยเปิดชะตากรรมทางการเงินให้ชีวิตดีขึ้น ด้วยการจุดธูป สิบหก ดอกกลางแจ้ง ตามความเชื่อของคนโบราณ มักจะใช้การจุดธูป สิบหก ดอก เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นการกล่าวขอขมาลาโทษในสิ่งที่เราทำไม่ดี หรือพลาดพลั้งไปในอดีต รวมถึงขอพรให้เทวดาฟ้าดิน ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาตัวเรา และเปิดทางให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ทั้งนี้จำเป็นจะต้องจุดธูปบอกกล่าวทำพิธีให้ถูกต้อง โดยนอกจากการขอขมาและขอพรท่านแล้วควรแผ่บุญแผ่กุศลที่เราได้ทำให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วย สำหรับวิธีจุดธูป สิบหก ดอกกลางแจ้งนั้นทำได้ดังนี้ โดยการเริ่มจากการจุดธูป สิบหก ดอก ตั้งสมาธิและจิตใจให้นิ่ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วท่องนะโมสามจบ จากนั้นกล่าวดังนี้ อธิษฐานอัญเชิญ ครูบาอาจารย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อ ในทุกชาติ และเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ในสิบเก้าชั้นฟ้า สิบหกพรหมา สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ดภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ทุกชาติภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับฟัง การขอขมาและขอถอนคำสาปแช่ง ที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวท่านเอง ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วย อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้า ได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป โดยอานุภาพ บารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และบารมีแห่งองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดี มีคุณธรรมอยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 จากนั้นให้เอ่ยคาถา ปตูเมตัง ปรชิวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 ให้กล่าวจำนวนสามจบ นี่เป็นพระคาถาพระยม ประชุมกับพระอาทิตย์ พระพรหม ให้มีคาถาบทนี้ไว้ ช่วยให้คนรอดพ้นจากความทุกข์ยาก ลำบาก และภัยพิบัติทั้งปวง ขั้นต่อไปให้ปักธูปลงดิน และไปทำบุญอะไรก็ได้สักหนึ่งอย่าง เสร็จแล้วกลับมากรวดน้ำตรงที่เราปักธูปไว้ บอกกล่าวบุญที่ได้ทำมาแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าชะตา เจ้าของกายสังขารของเรา ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี นอกจากนี้หลายคนก็ยังมักจะนำเงินเก้าบาทไปฝังดินไว้ด้วย เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้มีโชคลาภเข้ามาหา วิธีจุดธูป สิบหก ดอกกลางแจ้ง แนะนำว่าให้ทำในวันพฤหัสบดีเพราะเป็นวันครู เนื่องจากวิธีจุดธูปนี้จะต้องการสื่อถึงพระอาจารย์ต่างๆที่เรานับถือ โดยฤกษ์มงคลขอให้ทำก่อนเที่ยง ช่วงเช้าพระอาทิตย์จะขนาบกับโลก เก้าสิบ องศาเหนือ เวลา หกนาฬิกาเก้านาทีเป็นต้นไป แต่ถ้าไม่สะดวกก็สามารถทำพิธีได้ตลอดวันที่มีแสงอาทิตย์ ควรจุดธูปให้พ้นจากชายคา ไม่มีหลังคามาปิดบัง แล้วปักธูปลงบนดิน พื้นหญ้า หรือกระถางธูปนอกบ้าน แต่ถ้าบ้านใครไม่มีบริเวณพื้นดิน หรือหญ้าเปล่าๆ ให้ปักบริเวณโคนต้นไม้ใหญ่แทนได้ ส่วนผู้ที่อาศัยบนคอนโด หอพัก ซึ่งไม่ค่อยมีพื้นที่กลางแจ้ง เวลาไหว้ให้ขยับตัวเองออกมานอกชายคา โดยตอนที่ปักธูปสามารถปักร่วมในบริเวณศาลที่ปกปักรักษาตึกได้เลย แต่ถ้าบริเวณใกล้ๆมีพื้นที่ว่างก็ให้ปักลงบนพื้นดินจะดีกว่า แต่ต้องดูความเหมาะสมและความปลอดภัยของบริเวณโดยรอบด้วย หากทำตามวิธีนี้แล้วหลายคนเชื่อว่า ฟ้าจะเปิดทางให้โชคให้ลาภเข้ามาหาเราเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นทันตาเห็น ได้เงินได้ทองตามคำพยากรณ์ทำนาย ทั้งหมดนี้สิ่งที่สำคัญอยู่ที่สมาธิและความตั้งใจของเราเองด้วย เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ
ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ